สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม <coughs> ช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะครับมา คำนวณสูตร 2 ตัวล่าง นะครับตรงๆ4คู่ชุดในแต่ละงวดจับคู่ได้นะครับให้สมาชิกได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สูตร2ตัวล่างตรงๆ4ชุดนะครับ ก็จะเป็นหลัก10ล่างนี้2ตัวหลักหน่วยล่างนี้2ตัว นะครับจับคู่ชุดก็จะได้4คู่ชุดนะครับในแต่ละงวดนะครับ ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับคำนวณลงให้ งวดแรกนะครับให้สมาชิก พิจารณาเอาถ้าชอบตัวเลขก็จัดไปนะครับถ้าไม่ชอบก็มองผ่านนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับสมาชิกนะยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทร นักคำนวณ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่าน จะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับ <coughs> คำเตือนไปไหนเนาะ คำเตือนนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ให้สมาชิกแยกแยะแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองนะครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สูตรใหม่คำนวณลงให้เป็นงวดแรกสูตรคู่ชุด2ตัวล่างตรงๆเน้นๆให้นะครับผมก็ใช้จริงด้วยในสูตรนี้นะครับ หลัก10ล่าง2ตัวงวดแรกได้5กับ9หลักหน่วยล่าง2ตัวได้7กับ1นะครับจับคู่ชุดได้4คู่ชุดฮะได้5 7 5 1 9 7 9 1ผลออก9 1ครับ10 5กับ9มาที่เลข9ฮะ หน่วย7กับ1มาที่เลข1ฮะ เข้าคู่ชุด9 1เนี่ย ครับ ถูก เป็นงวดที่1นะครับ 10ตัวล่าง นะชุดเดียว นะครับ อ่ะมาต่อกันงวดที่2นะครับ งวดที่2สูตรหลัก10ล่าง2ตัวได้4กับ8นะหลัก หน่วยล่างหลัก10ล่าง2ตัว4กับ8หน่วยล่าง2ตัว5กับ9จับคู่ได้4คู่ชุดฮะ ได้4 5 4 9 8 5 8 9นะครับพนก8 5ครับ อ่ะ10มาที่เลข8หน่วยมาที่เลข5นะครับก็8 5ที่2นะครับ อ่ะ ก็ดีนะครับก็กราบขอบพระคุณนะสมาชิกนะ กราบขอบพระคุณสมาชิกนะครับทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับที่ให้การติดตามช่องแอดทร นักคำนวณด้วยดีเสมอมานะครับ สูตรทุกสูตรที่ผมลงให้นะครับผมลงให้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกพิจารณาดีๆก่อนที่จะนำไปใช้ นะครับสูตรทุกสูตรนะครับ ได้มาจากการคิดการคำนวณ นะครับ ก็เหมือนการคาดเดาล่วงหน้านั่นแหละนะสมาชิกนะ ก็เหมือนการคาดเดาล่วงหน้าว่ามันจะมาตัวนี้อะไรประมาณเนี้ยนะถ้าเกิดมันไม่มาตามสูตรก็กราบขอโทษขออภัยด้วยเด้อ งวดที่4งวดที่3ฮะ สูตรคู่ชุด2ตัวล่างตรงๆ4คู่ชุดหลัก10ล่างได้8กับ2หลักหน่วยล่างได้5กับ9นะครับ จับคู่ชุดได้4คู่ชุดฮะได้8 5 8 9 2 5 2 9 พ้นออก8 5 8พ้นออก8 9ครับ10ล่าง เลข8หน่วยล่างมาที่เลข9นะครับ ก็เข้าคู่ชุด8 9นะครับ ถูก เป็นงวดที่3จบงวดที่3ครับ <coughs> ตัวที่5สมาชิก อ่ะ มาต่อกันงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนะครับ10หน่วยล่าง2ตัวนะครับ ไอ้ไม่ใช่10 คู่ชุดนะครับ2ตัวล่างนะครับ หลัก10ล่างนะครับงวดที่ผ่านมาได้6กับ0หลักหน่วยล่างได้7กับ1นะครับ ก็จับคู่ชุดนะได้4คู่ชุดได้6 7 6 1 0 7 0 1นะครับ ผลออก6 1นะครับ10ล่าง มาที่เลข6ฮะหน่วยล่างมาที่เลข1ครับ เข้าคู่ชุดนี้ฮะ61ครับ อ่ะ ก็ฝากทักทายสมาชิกนะครับใช้ทางหน้าเพจด้วยก็แล้วกันนะเพจแอดทรตำราพารวยแฟนเพจนะเพจผมนะครับ ถ้าเป็นเพจ Facebook ก็มีแค่เพจเดียวนะครับเพจแอดทรตำราพารวยแฟนเพจนะครับ ถ้า คลิปนี้ไปอยู่ในเพจของ เพจ Facebook ของใคร ที่ไม่ใช่แอดทรตำราพารวยก็ ไม่ใช่แล้วฮะนะครับแสดงว่าเขามาดูคลิปผมไปก็ช่วยรายงานกดช่วยรายงานเพจมันด้วยกันแล้วกันนะครับโดยเฉพาะไอ้นักคำนวณอาจารย์ตุ้ยคุณไฟบินนะครับชอบมาดูคลิป นะครับของผมไปลงสร้างรายได้ในเพจของมันนะฮะฝากด้วยก็แล้วกันนะสมาชิกนะ อ่ะอันนี้งวดที่ผ่านมาเข้าชุดนี้นะครับที่ 61 นะครับเอางวดที่จะถึงนี้นะได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันนะสมาชิกนี่10ล่าง นะครับ หน่วยล่าง อ่ะ วิธีทำหลัก10ล่างนะครับ หลัก10ล่างแบบ2ตัวมา1ตัวนะ นำหลักแสน1ครั้ง บวกหน่วยบน1ครั้งบวก10ล่าง2ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก หน่วย3ตัว หน้าครั้งที่2อีก1ครั้งนะบวกก็ได้เท่าไหร่บวก2คงที่นะครับ เอาบวกกันดูฮะ1บวก9ลงท้ายเลข0 0บวก6ก็ได้6 6บวก6ลงท้ายเลข2 2บวก1ลงท้ายเลข3 3บวก2นะครับลงท้ายเลข5ตำแหน่งแรกที่10ล่าง5บวกเพิ่มไป4ก็ได้เลข9อ่ะหลัก10ล่างงวดนี้นะครับได้5กับ9มา10ล่าง5กับ9นะใครชอบ5กับ9ค่อยแคปสุดไว้นะครับ ใครไม่ชอบก็ มองผ่านได้นะสมาชิกนะทำตามสูตรเท่านั้นไม่รู้มันจะมาหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ <coughs> พิจารณากันดีๆถ้าใครชอบนะครับ ถ้าใครคิดที่จะนำไปใช้นะถูกผิดไม่ว่ากันนะฮะสมาชิกนะผมมีวิธีคิดให้ด้วยเอาหลักหน่วยล่างนะฮะ วิธีทำฮะ นำหลักแสนนะหลักแสนบวกกัน2ครั้ง นะครับ มาบวกหลักหน่วยล่างอีก1ครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่ฮะถ้ามีบวกคงที่ก็จะผมก็จะเขียน ปากกาสีแดงแบบนี้ก็คือบวกคงที่ แต่สูตรหลักหน่วยล่าง2ตัวมา1ตัวนี้ไม่มีบวกคงที่บวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลย นะครับเอาบวกกันดู1 1ลงท้ายเลข2 2บวก1ลงท้ายเลข3 3บวก9 3บวก9ลงท้ายเลข2ครับตำแหน่งแรกที่หลักหน่วยล่าง2บวกเพิ่มเป็น4ก็จะได้เลข6ฮะอ่ะหน่วยล่างก็2กับ6นะครับ ใครชอบ10ล่าง5กับ9ชอบหลักหน่วยล่าง2กับ6ค่อยแคปสูตรไว้นะครับ ถ้าใครคิดว่ามันไม่มีมันจะหลุดมันไม่มามันไม่มีอะไรก็แล้วแต่ นะครับมองผ่านได้เลยนะครับไม่ต้องเสียเวลามาแคปหน้าจอไว้ เดี๋ยวมันจะทำให้ท่าน เป๋นะครับเอาที่ท่านชอบมาพูดง่ายๆนะสมาชิกนะอันนี้ผมทำ มาให้ดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ หลักสิบล่างนะครับได้เลข5นะ เลข5กับเลข9หลักหน่วยล่างนะเลข2กับเลข6นะจับคู่ฮะ4ชุด ครับได้4ชุด ก็จะ52ฮะ56นะครับ92นะครับ แล้วก็96อ่ะ4ชุดนี้นะสมาชิกนะ ชอบค่อยจัดนะครับไม่ชอบมองผ่านนะครับงวดประจำวันที่ นะครับ 1/2/67 นะครับ4ชุด นะครับนี่ฮะ4ชุดนี้ชอบจัดขัดผ่านฮะขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตาม ชุด2ตัวล่างนะครับ เฮงๆปังๆก็แล้วกันขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ